สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUPER SPREADING นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเล่นเกมแบบทดสอบบุคลิกภาพโดยให้เลือกกลุ่มสีที่ชื่นชอบมากที่สุดจากทั้งหมด 6 กลุ่มสี A ถึง F โดยกลุ่มสีที่ท่านเลือกจะบ่งบอกว่าคุณมีความโดดเด่นหรือจุดเด่นความสามารถแบบไหนนะคะในสังคมนะคะ คุณเป็นสีสันอะไรในสังคม มาเริ่มกันที่กลุ่มสี A นะคะ คุณเป็นสีสันในสังคม เพราะคุณเป็นนักสังคม คุณเป็นคนเปิดเผยชอบพูดอะไรตรงไปตรงมา และสบายใจที่จะเล่าเรื่องของตัวเองให้ผู้อื่นฟัง คุณมีบุคลิกภาพที่ชัดเจน เป็นตัวของตัวเองและจะไม่เสแสร้งใดๆ ให้ความสำคัญกับการจริงใจ ผู้คนชอบคุณเพราะคุณสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องและได้เรื่อยๆ คุณมีอะไรให้คุยกับพวกเขาได้เสมอ เข้ากับคนง่าย คุยเก่ง คุณไม่ใช่คนเก็บตัว คุณแสดงทั้งด้านดีด้านเสียของตัวเองออกมา และมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย กลุ่มสี B นะคะ คุณเป็นสีสันในสังคมเพราะคุณเป็นผู้กล้า คุณเป็นคนที่รักการผจญภัยอย่างแท้จริง และคุณชอบที่จะลองอะไรใหม่ๆ คุณมีความกลัวเหมือนกับคนอื่น แต่คุณมักจะฝ่าฝืนเสียงเล็กๆในหัวที่บอกให้คุณหยุด คุณมีเป้าหมายเป็นที่ตั้ง พร้อมที่จะทุ่มสุดตัวสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่เรื่องที่เห็นผลช้า คุณก็จะไม่ทิ้งความพยายาม คุณชอบที่จะลุย และเกลียดการพลาดโอกาสใดๆ เพราะสำหรับคุณแล้ว การล้มเหลวดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย กลุ่มสี C คุณเป็นสีสันในสังคม เพราะคุณสง่างาม คุณเป็นคนมีไหวพริบรอบรู้ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เข้าสังคมเก่งที่สุด แต่คุณรู้ว่าควรจะพูดอะไรเมื่อจำเป็น เหมือนมีรังสีแห่งความลึกลับรอบล้อมตัวคุณ มีออร่าความน่าค้นหาและคุณชอบที่ให้ผู้คนสงสัยในตัวคุณอีกด้วย คุณจะไม่เป็นผู้เริ่มการสนทนาอย่างจริงจัง คุณแค่สอดแทรกบ้างเมื่อถึงจังหวะของคุณที่จะแสดงความโดดเด่น คุณให้ความสำคัญกับความประทับใจเมื่อแรกพบ คุณมักทำให้คนประทับใจและอยากรู้จักคุณมากขึ้น กลุ่มสีดี คุณเป็นสีสันในสังคมเพราะคุณมองโลกสวยงาม คุณมักมองโลกในด้านดีแม้ว่าโลกจะกำลังมืดมนและเศร้าหมองขนาดไหน คุณจะเห็นเรื่องดีในนั้นเสมอ คุณอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานเดิมเป็นคนมองโลกในแง่ดี แต่คุณเชื่อว่าการคิดบวกเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุข คุณมีความฉลาดหลักแหลมและสร้างสรรค์ แต่ก็ยังมองโลกในแง่ของความเป็นจริงด้วย คุณรู้ว่าอะไรที่จำเป็นต้องแก้ไขเพราะคุณคิดบวก คุณจึงมีพลังงานอย่างมากมาย ที่แก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง กลุ่มสี E คุณเป็นสีสันในสังคมเพราะคุณกลมกลืน คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าไปได้เรื่อยๆ และผู้คนก็ยังชอบคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเป็นคนอยู่เป็นนั่นเอง แม้คุณจะชอบทำอะไรประหลาดๆสนุกสนานหรือบ้าๆบอๆ ก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณ คุณชอบที่จะเสี่ยงแต่ก็ทำพลาดครั้งใหญ่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น คุณไม่กลัวเลยที่จะผิดพลาด และมันก็ได้หล่อหลอมเป็นบุคลิกภาพ ของคุณ ผู้คนชอบที่คุณเป็นคนไม่เพอร์เฟกที่น่ารัก คุณมีความสุขในแบบของคุณ และคุณก็พอใจแบบนั้น เป็นความธรรมดาที่แสนพิเศษ และกลุ่มสีสุดท้ายคือกลุ่มสี F คุณเป็นสีสันในสังคมเพราะคุณน่ารัก คุณเป็นคนที่มีความสุขล้อมรอบอย่างง่ายดาย คุณเป็นคนร่าเริง น่ารักและมีเสน่ห์ต่อผู้อื่น คนอื่นมองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ให้เกียรติและยอมรับคนอื่นอย่างแท้จริง และคุณก็ยังเป็นคนที่ไม่ชอบตัดสินใครอีกด้วย คุณหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและการต่อสู้แย่งชิง พยายามประสานให้ทุกคนไปกันได้ด้วยดี ดีกว่าต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน ชีวิตเป็นเรื่องยาก คุณจึงพยายามช่วยให้มันง่ายสำหรับคนอื่นๆ และยิ่งไปกว่านั้น เพื่อให้มันง่ายสำหรับตัวคุณด้วยนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ และขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Eventpass วันนี้ยังไง Super Spreading ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ